สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้นะฮะผมจะมาพูดถึงสตรีนะฮะผู้ที่ทรงอำนาจมากที่สุดคนหนึ่งในประวัติศาสตร์จีน แน่นอนว่าท่านผู้ชมคงจะเห็น thumbnail เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็คงจะทราบว่าผมจะพูดถึงใครสุภาพสตรีผู้นี้ไม่เพียงแต่มีบทบาทครอบงำทางการเมืองของราชสำนักยาวนานกว่าครึ่งศตวรรษนะครับราชสำนักจีนจะต้องจารึกสุภาพสตรีท่านนี้เอาไว้ว่าเป็นสตรีเหล็กแห่งราชสำนักชิงเลยทีเดียวครับผมกำลังพูดถึงในสมัยของราชวงศ์ชิงนะฮะสตรีผู้นี้ครับยังสามารถรักษาอำนาจไว้ท่ามกลางความเปลี่ยนแปลงอันสั่นคลอนของจักรวรรดิชิง คนผู้นี้จะเป็นใครไปเสียไม่ได้ครับนอกจากซูสีไทเฮาพระพันปีหลวงเชื้อสายแมนจูแห่งจักรวรรดิจีน ซูสีไทเฮาครับประสูติเมื่อวันที่ 29 พฤศจิกายนคริสต์ศักราช 1835 ก็มาฟังประวัติกันก่อนนะครับซูสีไทเฮาประสูติณเมืองไท่หยวนมณฑลซานซีประเทศจีนครับทรงอยู่ในตระกูลเย่เหอนาลาหนึ่งในตระกูลแมนจูที่มีเกียรติยิ่งพระนางเป็นธิดาของเจ้าหน้าที่ชาวแมนจูผู้หนึ่งที่ชื่อว่าหุยเจิ้งและเมื่อซูสีไทเฮานะครับอายุเพียง 16 ปีพระนางก็ได้รับการคัดเลือกเข้าเป็นสนมระดับต่ำนะครับของจักรพรรดิเสียนเฟิงและในปีคริสต์ศักราช 1856 พระนางก็ให้กำเนิดพระราชโอรสองค์เดียวมีนามว่าถงจื้อซึ่งถงจื้อเนี่ยนะครับต่อมาก็ได้ขึ้นครองราชย์เป็นฮ่องเต้ถงจื้อด้วยครับหลังการสิ้นพระชนของจักรพรรดิเสียนเฟิงในปีคริสต์ศักราช 1861 มีการแต่งตั้งกลุ่มผู้สำเร็จราชการ 8 คนขึ้นดูแลบ้านเมืองแทนองค์จักรพรรดิองค์เยาว์นะครับก็จักรพรรดิยังทรงพระเยาว์มากแต่ด้วยความร่วมมือนะครับกับองค์ชายกงซึ่งเป็นพระอนุชาของจักรพรรดิก็เลยทำให้ซูสีไทเฮานะครับร่วมด้วยช่วยกันกับจักรพรรดินีซืออานสามารถที่จะโค่นล้มกลุ่มผู้สำเร็จราชการได้สำเร็จและขึ้นดำรงตำแหน่งเป็นผู้สำเร็จราชการร่วมกันก็สตรีทั้งสองคนนะครับทั้งซูสีไทเฮาแล้วก็จักรพรรดินีซืออานใช้อำนาจว่าราชการอยู่หลังม่านและแม้ว่าตามธรรมเนียมการสำเร็จราชการของจักรพรรดินีจะมีมาก่อนแต่กรณีของซูสีไทเฮานั้นขัดกับกฎหมายของราชวงศ์ชิงฮะเนื่องจากพระนางนั้นไม่ได้เป็นจักรพรรดินีโดยตำแหน่งหากแต่ว่าเป็นพระพันปีหลวงที่ได้เปรียบนะฮะจากการให้กำเนิดรัชทายาทนั้นตลอดรัชกาลของถงจื้อครับซูสีไทเฮามีบทบาทในการบริหารมากกว่าซืออานอย่างเห็นได้ชัดพระนางจะต้องเผชิญกับวิกฤตการกบฏไท่ผิงและเริ่มนโยบายที่เรียกว่าขบวนการเสริมสร้างความเข้มแข็ง ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพื่อปฏิรูปกองทัพและระบบราชการในสมัยนั้นให้มีความทันสมัย แต่ถงจื้อนั้นสิ้นพระชนในปีคริสต์ศักราช 1875 โดยไม่มีรัชทายาทนั่นก็เลยทำให้ซูสีไทเฮาทำการแต่งตั้งพระราชนัดดาซึ่งมีพระชนมายุ 4 พรรษาขึ้นครองราชย์เป็นจักรพรรดิกวางซุย แม้ว่าการแต่งตั้งนั้นจะขัดกับกฎลำดับรุ่นของแมนจูแต่พระนางก็สามารถที่จะประนีประนอมกับฝ่ายที่คัดค้านได้นะครับแล้วหลังการสิ้นพระชนของซืออานนะฮะซึ่งเป็นผู้สำเร็จราชการร่วมกันกับซูสีไทเฮา ซืออานนั้นสิ้นพระชนในปีคริสต์ศักราช 1881 ซูสีไทเฮาจึงได้กลายเป็นผู้สำเร็จราชการเพียงพระองค์เดียวช่วงปลายศตวรรษที่ 19 จักรวรรดิชิงจะต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่ค่อนข้างที่จะรุนแรงมากเลยทีเดียวนะครับแล้วก็มีความต่อเนื่องเป็นอย่างมากจักรวรรดิชิงจะต้องเผชิญกับความพ่ายแพ้ในสงครามจีนญี่ปุ่น มีการสูญเสียเกาะไต้หวันและรับการกดดันนะครับมีแรงกดดันจากชาติตะวันตกที่เรียกร้องสิทธิพิเศษต่างๆมากมายและในปีคริสต์ศักราช 1900 ซูสีไทเฮาให้การสนับสนุนขบวนการนักมวยนะครับแล้วก็ทำการประกาศสงครามกับชาติตะวันตกผลลัพธ์นั้นดูไม่จืดเลยทีเดียวครับเพราะว่าผลลัพธ์ก็คือกองกำลังพันธมิตรต่างชาติร่วมกันทำการบุกเข้ายึดกรุงปักกิ่งพระราชวังถูกปล้นสะดมแล้วพระนางซูสีไทเฮาก็ต้องลี้ภัยไปยังเมืองซีอาน เมื่อพระนางกลับสู่กรุงปักกิ่งในปีคริสต์ศักราช 1902 พระนางได้เปลี่ยนท่าทีนะครับหันมาสนับสนุนการปฏิรูปโดยใน 3 ปีต่อมานะครับในปีคริสต์ศักราช 1905 พระนางทำการยกเลิกระบบสอบจอหงวนที่ใช้กันมาอย่างยาวนานนับพันปีเลยทีเดียวครับแล้วก็เริ่มทำการจัดตั้งระบบการศึกษาใหม่นะครับมีการปฏิรูประบบการศึกษารวมถึงมีการสนับสนุนแนวทางการเปลี่ยนแปลงสู่ราชาธิปไตยภายใต้รัฐธรรมนูญซูสีไทเฮาเปิดรับคณะทูตจากชาติตะวันตกและภาพเหมือนของพระนางก็ถูกวาดโดยศิลปินชาวต่างชาติหนึ่งในบันทึกชีวิตราชสำนักที่สำคัญก็คือของเดอลิงสาวใช้ชาวจีนนะครับที่รับการศึกษาแบบชาติตะวันตก และในวันที่ 15 พฤศจิกายน คริสต์ศักราช 1908 ซูสีไทเฮาก็สิ้นพระชนด้วยโรคบิดอะมีบาซึ่งเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้น 1 วันนะฮะหลังจากการสิ้นพระชนของจักรพรรดิกวางซุยแต่ก่อนหน้านั้นไม่นานครับพระนางซูสีไทเฮาได้ทำการแต่งตั้งให้เฮนรี่ปูยีขึ้นเป็นองค์จักรพรรดิพระองค์ต่อไปพิธีพระศพของพระนางนั้นจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่มากเลยทีเดียวครับแล้วก็มีตัวแทนจาก 14 ประเทศร่วมแสดงความไว้อาลัยและในภายหลังแม้ว่าสุสานจะถูกปล้นในปีคริสต์ศักราช 1928 แต่ก็ได้รับการบูรณะในปี 1949 และอีกครั้งหนึ่งก็ได้รับการบูรณะในปี 1979 แม้ซูสีไทเฮานั้นจะไม่ค่อยได้รับการศึกษามากนักนะครับแต่ซูสีไทเฮาก็เป็นสตรีนะครับที่มีความพิถีพิถันในการแต่งกายนะครับเครื่องแต่งกายทรงผมพระองค์นั้นเรียกได้ว่าเนียบมากเลยทีเดียวครับรวมถึงซูสีไทเฮาก็ยังได้ทำการสนับสนุนศิลปะจีนนะครับทั้งดนตรีละครงิ้วรวมถึงการคัดลายมือด้วยพระนางเป็นหญิงชาวแมนจูเพียงคนเดียวในประวัติศาสตร์ที่สามารถขึ้นครองอำนาจสูงสุดในราชสำนักจีนซึ่งหาได้ยากนะครับเป็นความสำเร็จที่ หาไม่ได้เลยทีเดียวครับในโลกยุคศตวรรษที่ 19 แต่แน่นอนครับถึงแม้พระนางจะเรืองอำนาจมากเลยทีเดียวนะครับแต่ชีวิตของพระนางนั้นก็ไม่พ้นเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างมากมายมหาศาลตราบจนกระทั่งถึงทุกวันนี้ทั้งทางด้านความโหดร้ายโหดเหี้ยมอำนาจนิยมและข้อกล่าวหานะครับมากมายมหาศาลเลยทีเดียวครับซึ่งแม้ว่าหลายประเด็นจะขาดหลักฐานที่ชัดเจนนะฮะ แต่สิ่งนี้ก็บ่งบอกได้ถึงทัศนคติของสังคมจีนโบราณที่มักจะตั้งข้อรังเกียจนะครับต่อสตรีผู้มีอำนาจอย่างไรก็ตามครับในปัจจุบันครับภาพลักษณ์ของซูสีไทเฮาก็มีการทบทวนกันนะครับโดยมีหลักฐานต่างๆก็กำลังมาพิจารณาทบทวนภาพลักษณ์ของพระนางเพื่อให้หลายๆคนนะครับเข้าใจพระนางไม่เพียงแต่ในฐานะผู้ปกครองแต่ในฐานะสตรีนางหนึ่งที่จะต้องแบกรับจักรวรรดิไว้บนบ่าท่ามกลางพายุแห่งโลกยุคใหม่ครับ อย่างไรก็ตามครับท่านผู้ชมครับในไทม์ไลน์เรื่องราวนะฮะของซูสีไทเฮาก็มีเหตุการณ์ที่สำคัญอยู่หลายเหตุการณ์เหมือนกันนะครับผมก็เลยคิดว่าน่าจะเอามาเล่าให้ท่านผู้ชมได้ฟังบางเหตุการณ์ก็แล้วกันนะครับเหตุการณ์หนึ่งที่เป็นเหตุการณ์ที่พลิกผันมากเลยทีเดียวนะฮะก็คือเหตุการณ์ขบวนการนักมวย หรือที่รู้จักกันในภาษาอังกฤษว่า The Boxer Movement เป็นเหตุการณ์ที่ควรค่าแก่การนำมาเล่าให้ฟังครับคือเรื่องมันเป็นอย่างนี้ฮะท่านผู้ชมครับในปีคริสต์ศักราช 1900 เนี่ยขบวนการนักมวยได้แพร่กระจายเข้าสู่พื้นที่กรุงปักกิ่ง กลุ่มนักมวยนะครับได้ทำการสังหารชาวจีนที่นับถือศาสนาคริสต์รวมถึงมิชชันนารีชาวต่างชาติแล้วก็ยังทำลายโบสถ์สถานีรถไฟและทรัพย์สินอื่นๆอย่างกว้างขวางมากเลยทีเดียวครับซึ่งเมื่อวันที่ 20 มิถุนายนคริสต์ศักราช 1900 กลุ่มนักมวยได้เริ่มต้นล้อมเขตสถานทูตในกรุงปักกิ่งซึ่งเป็นพื้นที่ที่ตั้งของสถานทูตประเทศต่างๆและในวันถัดมานะครับซูสีไทเฮาได้ประกาศสงครามต่อชาติต่างประเทศทั้งหมดที่มีความสัมพันธ์ทางการทูตกับจีนเลยทีเดียวครับซึ่งในขณะนั้นเนี่ยชาติตะวันตกและญี่ปุ่นได้ทำการรวมตัวกันจัดตั้งกองกำลังผสมหลายชาติเพื่อเข้าทำการปราบปรามการก่อการกำเริบเสิบสานการล้อมกรุงปักกิ่งฮะดำเนินไปหลายสัปดาห์บรรดานักการทูตครอบครัวและเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยจะต้องเผชิญกับความหิวโหยลำบากยากเข็นสภาพความเป็นอยู่ที่ย่ำแย่ซึ่งในขณะพยายามที่จะต่อสู้ต่อต้านการโจมตีจากกลุ่มนักมวยอย่างสิ้นหวังก็มีสภาพที่ย่ำแย่มากเลยทีเดียวนะครับบรรดานักการทูตทั้งหลายนะฮะที่อยู่ในกรุงปักกิ่ง จากการประมาณการนะฮะของบางแหล่งข้อมูลก็ระบุว่ามีชาวต่างชาติที่ไม่ใช่ชาวจีนนะครับหลายร้อยคนรวมถึงชาวจีนที่นับถือศาสนาคริสต์อีกหลายพันคนเนี่ยเสียชีวิตในช่วงเหตุการณ์นี้ด้วยครับจนกระทั่งวันที่ 14 สิงหาคม คริสต์ศักราช 1900 กองกำลังผสมจาก 8 ชาตินะครับก็ประกอบไปด้วยออสเตรียฮังการีฝรั่งเศสเยอรมนีอิตาลีญี่ปุ่นรัสเซียสหราชอาณาจักรและสหรัฐอเมริการวมจำนวนประมาณ 20,000 คนครับได้ทำการเคลื่อนกำลังนะครับเข้าสู่กรุงปักกิ่ง การเคลื่อนตัวนี้เกิดขึ้นหลังจากมีการบุกฝ่าภาคเหนือของจีนนะครับเพื่อเข้าช่วยเหลือชาวต่างชาติและชาวจีนที่นับถือศาสนาคริสต์ครับที่ผลลัพธ์ของกบฏนักมวยนะครับกระบวนการนักมวยต่างๆที่ได้พูดไปแล้วเนี่ยเหตุการณ์ความรุนแรงนี้ได้สิ้นสุดลงอย่างเป็นทางการด้วยมีการลงนามในพิธีสารนักมวยภาษาอังกฤษใช้คำว่า Boxer Protocol เมื่อวันที่ 7 กันยายน คริสต์ศักราช 1901 โดยตามข้อตกลงในพิธีสารมีข้อกำหนดสำคัญก็คือ ป้อมที่ใช้ป้องกันกรุงปักกิ่งจะต้องถูกรื้อทำลาย ผู้ที่เกี่ยวข้องในการก่อการทั้งกลุ่มนักมวยและเจ้าหน้าที่รัฐบาลจีนนั้นจะต้องถูกลงโทษชาติต่างประเทศนั้นจะมีสิทธิ์ในการตั้งกองกำลังรักษาความปลอดภัยในเขตสถานทูตณกรุงปักกิ่ง จีนถูกห้ามนำเข้าอาวุธเป็นเวลา 2 ปี และจีนจะต้องชดใช้ค่าเสียหายกว่า 330 ล้านดอลลาร์สหรัฐให้กับชาติต่างๆที่เกี่ยวข้อง ราชวงศ์จีนนะครับซึ่งปกครองจีนมาตั้งแต่ปีคริสต์ศักราช 1644 ได้รับความเสียหายอย่างหนักนะครับจากเหตุการณ์นี้ และในที่สุดหลังจากเกิดการลุกฮือขึ้นในปีคริสต์ศักราช 1911 ราชวงศ์ชิงก็ล่มสลาย และจีนก็ได้เปลี่ยนผ่านสู่ระบอบสาธารณรัฐในปีคริสต์ศักราช 1912 ซึ่งสาเหตุของการกบฏนักมวยนั้นในช่วงปลายศตวรรษที่ 19 ชาติตะวันตกและญี่ปุ่นได้บีบบังคับให้ราชวงศ์ชิงครับยอมให้มีการแทรกแซงทางเศรษฐกิจจากต่างชาติอย่างมากมายและกว้างขวาง ตลอดช่วงสงครามฝิ่นครั้งที่ 1 ระหว่างปี 1839 ถึง 1842 และสงครามฝิ่นครั้งที่ 2 ระหว่างปี 1856 ถึง 1860 รวมถึงการกบฏภายในประเทศและสงครามจีนญี่ปุ่น จีนได้พยายามต่อสู้เพื่อต้านทานอิทธิพลจากต่างชาติ แต่ด้วยกองทัพที่ล้าหลังนะครับเมื่อเปรียบเทียบกำลังรบและอาวุธยุโทโธปกรณ์กับชาติตะวันตก จีนจะต้องสูญเสียประชาชนจำนวนมหาศาลเลยทีเดียว และไม่สามารถรักษาอธิปไตยของตนเองไว้ได้ นั่นคือบริบทและความจริงของเหตุการณ์ขบวนการนักมวย อีกหนึ่งจุดเปลี่ยนทางประวัติศาสตร์ที่ทิ้งรอยแผลลึกเอาไว้ในสังคมจีน และนำพาไปสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของประเทศในศตวรรษถัดมา นอกจากนี้แล้วนะครับผมก็คิดว่าแง่มุมชีวิตของซูสีไทเฮาก็ยังมีมุมที่น่าสนใจอยู่เหมือนกันนะครับผมก็เลยทำเพิ่มเติมนะครับยังมีเวลาอยู่นะฮะทำเพิ่มเติมเป็น7 แฟกต์เกี่ยวกับซูสีไทเฮามาให้ฟังนะถ้างั้นก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเรามาเริ่มจากข้อ 1 กันเลยครับข้อที่ 1 ซูสีไทเฮาไม่ใช่สตรีคนแรกที่ได้ปกครองจีนครับคือจริงๆก็ยังมีสตรีนางอื่นนะครับที่ได้ขึ้นปกครองจีนแต่ถึงกระนั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่าพระนางก็ยังคงเป็นจักรพรรดินีที่มีชื่อเสียงและทรงอิทธิพลมากที่สุดในประวัติศาสตร์จีนแต่ก่อนหน้าพระนางก็เคยมีจักรพรรดินีหรือแม้กระทั่งองค์ฮ่องเต้หญิงนะครับที่ปกครองบ้านเมืองจีนมาแล้วนะครับยกตัวอย่างเช่นจักรพรรดินีหลู่จื้อ ซึ่งถือว่าเป็นจักรพรรดินีพระองค์แรกของจีน จักรพรรดินีบูเช็กเทียน ผู้หญิงเพียงหนึ่งเดียวครับที่ได้ขึ้นครองราชย์ในฐานะองค์ฮ่องเต้อยู่ในสมัยราชวงศ์ถังนะครับแต่พระนางก็มีราชวงศ์เป็นของพระนางเองและจักรพรรดินีเว่ยนะครับที่ทรงจากโลกนี้ไปในปีคริสต์ศักราช 710 ข้อที่ 2 ซูสีไทเฮาเป็นนักเรียกร้องสิทธิสตรีเป็นเฟมินิสต์นะครับพระนางคือผู้นำคนแรกครับที่สั่งห้ามการรัดเท้าสตรีในปีคริสต์ศักราช 1902 นะครับซึ่งเป็นวัฒนธรรมจีนนะครับที่สมัยก่อนเนี่ยเขาจะมีการรัดเท้าสตรีนะครับให้เป็นรูปทรงนะตามที่เหมาะสมแต่พระนางคือคนแรกครับที่สั่งห้ามการรัดเท้าสตรีในปีคริสต์ศักราช 1902 และแม้ว่าคำสั่งจะถูกยกเลิกในภายหลังแต่หลังราชวงศ์ชิงล่มสลายนะครับรัฐบาลสาธารณรัฐจีนก็ได้ห้ามประเพณีนี้อย่างถาวร พระนางซูสีไทเฮาสนับสนุนการศึกษาสำหรับผู้หญิงนะครับอย่างจริงจังมากเลยทีเดียวแล้วครับไม่เพียงแต่มีการสถาปนาโรงเรียนนะฮะสำหรับสตรีชนชั้นสูงและสถาบันอุดมศึกษาแต่พระนางยังออกพระราชกฤษฎีกาในปีคริสต์ศักราช 1907 กำหนดให้ผู้หญิงจะต้องได้รับการศึกษาและนี่เองนะครับที่นำไปสู่การมอบทุนการศึกษาให้ผู้หญิงจีนรุ่นแรกไปเรียนต่างประเทศ หนึ่งในนั้นก็คือมาดามซ่งชิ่งหลิงนะฮะซึ่งเป็นสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งของจีนคอมมิวนิสต์และมาดามเจียงไคเชกสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งของจีนแห่งชาตินิยมข้อที่ 3 ซูสีไทเฮาเป็นผู้นำที่มาก่อนการหลังปีคริสต์ศักราช 1900 นะครับพระนางได้ หันเหนโยบายนะครับไปสู่ความเป็นทันสมัยมากขึ้นแล้วครับ modern นะครับและทำการเปิดสัมพันธ์กับโลกภายนอกจีนจึงได้มีการค้าขายกับต่างชาติอย่างต่อเนื่องรวมถึงยังมีการส่งทูตไปยังสหรัฐอเมริกาญี่ปุ่นและอังกฤษด้วยพระนางซูสีไทเฮายกเลิกโทษประหารแบบโหดร้ายนะครับนะประหารในประเภทโหดร้ายอย่างประหารพันบาดแผลเนี่ยยกเลิกเลยครับรวมถึงยังมีการยกเลิกข้อห้ามการสมรสระหว่างชาวฮั่นกับชาวแมนจูพระนางยังขับเคลื่อนผลักดันนโยบายที่มีความสำคัญต่อเศรษฐกิจนะครับตัวขับเคลื่อน growth engine เศรษฐกิจอย่างเช่นการพัฒนารถไฟอุตสาหกรรมการผลิตและมีการติดตั้งโทรเลขแห่งแรกของจีนพระนางยังมีการเปลี่ยนแปลงระบบเงินตรานะครับจากแท่งเงินให้เป็นเหรียญซึ่งช่วยทำให้ระบบการเงินของจีนนั้นสามารถที่จะ synchronize นะฮะเข้าได้กับโลกนะฮะพระนางยังมีการริเริ่มเหมืองถ่านหินเปิดทางให้ธุรกิจเอกชนและการค้าระหว่างประเทศมีการเติบโตมี growth รวมถึงมีการนำไฟฟ้าเข้ามาในจีนนอกจากนี้แล้วพระนางยังทรงปรับปรุงกองทัพเรือด้วยกฎแบบตะวันตกเพื่อให้มีความทันสมัยมากยิ่งขึ้น ข้อที่ 4 พระนางซูสีไทเฮาสามารถที่จะไร้ปราณีได้เพื่อปกป้องชีวิตและจักรวรรดิของพระนางโดยพระนางนะครับจะไม่ลังเลนะฮะที่จะสั่งประหารชีวิตผู้คนหากพบว่าผู้คนเหล่านั้นเนี่ยเป็นภัยคุกคามต่ออำนาจของพระนางหนึ่งในคนที่ตกเป็นเหยื่อนะครับก็คือสนมเจินซึ่งเป็นสนมคนโปรดของฮ่องเต้กวงสุย สนมเจินนั้นถูกผลักลงบ่อน้ำนะครับในพระราชวังต้องห้ามโดยขันทีและในวันก่อนหน้าที่พระนางจะสิ้นพระชนเพียง1วันพระนางซูสีไทเฮานี่แหละครับเป็นคนที่สั่งวางยาพิษฮ่องเต้กวงซุยด้วยสารหนูข้อที่5ซูสีไทเฮาเป็นคนที่ทุ่มเทให้กับการทำงานอย่างหนักพระนางเป็น workaholic โดยแท้ละครับเพราะว่าพระนางนั้นตื่นตั้งแต่ก่อนตี 5แล้วก็ทำงานตลอดทั้งวันนะฮะเอกสารอะไรนี่ก็อ่านอย่างเต็มที่เต็มเหนียวเลยทีเดียวครับรวมถึงมีการประชุมก็ประชุมอย่างมากมายนะครับไม่ลดละแทบจะไม่มีเวลาเสวยเลยทีเดียวครับและแม้ในเวลาที่ทรงพระประชวรนั้นก็ยังทรงทำงานอย่างต่อเนื่องจนเป็นที่กล่าวขานว่าซูสีไทเฮายังทำงานอยู่จนถึงชั่วโมงสุดท้ายนะครับก่อนที่พระองค์นั้นจะสิ้นพระชนม์ซะด้วยซ้ำล่ะครับ ข้อที่6ซูสีไทเฮาเป็นผู้หญิงที่ไร้ความกลัวและมีความเด็ดขาดเป็นอย่างยิ่งหลังจากจักรพรรดิเสียนเฟิงนะครับสิ้นพระชนม์นะฮะ พระนางในฐานะพระมารดาขององค์ชายรัชทายาทได้ทำการวางแผนก่อรัฐประหารแบบลับๆกับขุนนางอาวุโสสายอนุรักษ์นิยม และแม้ว่าการกระทำของพระนางนั้นจะมีความเสี่ยงเป็นอย่างมากแต่ก็สำเร็จอย่างเด็ดขาดภายใต้การนำของซูสีไทเฮา ข้อที่ 7 ซูสีไทเฮามีใจรักในศิลปะ พระนางซูสีไทเฮานะครับทรงประพันธ์บทละครต้นฉบับหลายเรื่องนะครับแล้วก็มีการนำบทละครเหล่านั้นเนี่ยไปแสดงโดยขันทีในราชสำนักด้วย โดยพระนางซูสีไทเฮานั้นทรงโปรดงิ้วเป็นพิเศษเลยทีเดียวครับพระนางทำการชมการแสดงงิ้วแทบจะทุกวันแล้วพระนางซูสีไทเฮาเนี่ยนะครับเป็นคนที่มีเสียงที่ไพเราะมากนะครับทรงร้องเพลงได้เพราะมากเลยครับนอกจากนี้แล้วนะครับพระนางก็มีอารมณ์สุนทรีแล้วครับโปรดการชมวิหกนกต่างๆในสวนอันร่มรื่นงดงามนะครับของพระองค์อีกด้วยล่ะครับ แถมอีกสัก fact หนึ่งก็แล้วกันนะฮะก่อนที่จะจบคลิปนี้ไปเป็น fact ข้อที่ 8 และเรื่องนี้ก็เกี่ยวข้องกับรสนิยมด้านการเสวยอาหารนะฮะของซูสีไทเฮาครับ โดยพระกระยาหารของซูสีไทเฮานั้นขึ้นชื่อว่าไม่เพียงแต่มีความ elegance นะครับ glam มากนะครับหรูหราอลังการแต่ยังเปี่ยมไปด้วยรายละเอียดนะครับทั้งทางด้านปริมาณนะทั้งเชิงปริมาณเชิงคุณภาพรวมถึงวัตถุดิบที่พิถีพิถันว่ากันว่าเมนูที่พระนางโปรดปรานบางเมนูนั้นยังถือว่าเป็นเคล็ดลับที่เกี่ยวกับการดูแลพระวรกายให้แข็งแรงและมีความสดใสงดงามอาหารในราชสำนักจีนนะครับโดยเฉพาะขององค์จักรพรรดิและเชื้อพระวงศ์มักได้รับความสนใจจากบุคคลโดยทั่วไปครับและด้วยความหรูหราแกลมนะฮะและความพิถีพิถันนะฮะบางเมนูเนี่ยถึงกับถูกนำไปประยุกต์ใช้ในภัตตาคารชั้นนำทั่วเอเชียเลยทีเดียวครับและตอนนี้ก็คงจะกระจรกระจายไปทั่วโลกเลยทีเดียวครับเมื่อราชวงศ์มีทั้งอำนาจมีทั้งงบประมาณก็ไม่ใช่เรื่องยากครับที่จะรวบรวมพ่อครัวเชฟฝีมือดีจากทั่วทุกมุม ของอาณาจักรเลยทีเดียวนะครับมาเป็นผู้ปรุงพระกระยาหารในพระราชวังจากข้อมูลทางประวัติศาสตร์พบว่าในสมัยของซูสีไทเฮาครับห้องเครื่องนะฮะมีจำนวนพนักงานราวๆ200คนเลยทีเดียวครับท่านผู้ชมครับและมีขันทีนะฮะที่ทำหน้าที่ดูแลพระกระยาหารมากกว่า20คนนะแม้ระบบการควบคุมความปลอดภัยของพระกระยาหารในราชสำนักจะเข้มงวดเป็นแบบแผนที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนานแต่ก็ยังไม่มีใครในวังนะครับแม้กระทั่งขันทีคนสนิทหรือสาวใช้ที่รับใช้มาอย่างยาวนานจะรู้ครับว่าพระนางซูสีไทเฮาโปรดอาหารชนิดใดเป็นพิเศษครับอย่างไรก็ตามครับก็มีคนพยายามที่ไป speculate แล้วครับมีคนพยายามเข้าไป analyze วิเคราะห์ก็คือใครล่ะครับก็นักประวัติศาสตร์แล้วครับนักประวัติศาสตร์พยายามเฟ้นหาข้อมูลจำนวนมากพอสมควรนะครับแล้วก็พอจะสันนิษฐานได้ว่าหนึ่งในเมนูที่รับความนิยมในวังหลวงช่วงราชวงศ์แมนจูฮะก็คือหม้อไฟครับเรื่องเล่าหนึ่งได้กล่าวไว้ว่าจุดเริ่มต้นของหม้อไฟในจีนเนี่ยต้องย้อนกลับไปถึงปีคริสต์ศักราช 1279 ในช่วงที่ทหารมองโกกำลังพักทัพระหว่างนั้น มีเสียงลั่นกลองรบขึ้นมาแล้วครับกลองศึกลั่นตึงตังตึงตังเลยทีเดียวครับทหารที่หิวโหยครับจึงได้รีบนำเนื้อวัวและเนื้อแกะโยนลงหม้อน้ำเดือดนะแล้วก็รับประทานอย่างเร็วที่สุดแล้วครับกิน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 แล้วครับลุยอย่างเร็วที่สุดเพื่อเตรียมจะเข้าสู่สนามรบแล้วครับแล้วหลังจากนั้นครับกองทัพมองโกก็สามารถพิชิตแผ่นดินฮั่นได้และสถาปนาราชวงศ์หยวนขึ้นในปี 1271 ถึง 1368 นี่เป็นนิทานนะครับไม่แน่ใจว่าเป็นเรื่องจริงหรือไม่จริงแต่ก็เล่า ต่อๆกันมานะครับเป็นนิทานต้นกำเนิดของหม้อไฟนะฮะจึงมีการเชื่อมโยงการใช้รับประทานอาหารแบบหม้อไฟเนี่ยในช่วงฤดูหนาวนะครับแหมมันคงจะฟินน่าดูแล้วครับถ้ากินหม้อไฟในช่วงอากาศหนาวๆแล้วครับแหมหนาวๆและแม้ว่าตำนานเนี่ยมันจะผ่านไปสัก300ปีได้นะฮะแต่เมนูหม้อไฟเนี่ยก็ยังอยู่ในพระกระยาหารของจักรพรรดิในราชวงศ์ชิง โดยเฉพาะในช่วงฤดูที่มันหนาวๆเนี่ยนะครับหม้อไฟจะต้องปรากฏในทุกมื้อและไม่ต่ำกว่า1รายการต่อมื้อด้วยครับในช่วงที่พระนางซูสีไทเฮานะฮะกุมอำนาจพระนางขึ้นชื่อเรื่องความใส่ใจต่อสุขภาพความงามและพระกระยาหารมากมีข้อมูลที่เล่าสืบต่อกันมานะครับในการบำรุงพระวรกายของพระนางแล้วครับก็มีสูตรลับนะครับพอมันลับก็ไม่ค่อยอยากจะเล่าแต่ส่วนหนึ่งที่เล่าได้ก็คือดอกเก๊กฮวยครับหรือว่าดอกเบญจมาศจากบันทึกของผู้ใกล้ชิดของซูสีไทเฮานั้นได้มีการบันทึกนะฮะแล้วก็กล่าวว่าพระนางซูสีไทเฮานั้นทรงโปรดปรานดอกเบญจมาศอย่างมากพระองค์ใช้ดอกเบญจมาศเนี่ยในชีวิตประจำวันตั้งแต่ล้างพระหัตถ์ไปจนกระทั่งถึงเป็นส่วนประกอบหนึ่งในการประกอบอาหารนะครับในพระกระยาหารนั่นแหละโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงฤดูหนาวนะครับพระนางซูสีไทเฮาจะโปรดให้ทำการคัดดอกเบญจมาศสดจากสวนในพระราชวังแล้วนำกลีบนะฮะของดอกเบญจมาศนั้นโปรยลงในหม้อน้ำซุปที่กำลังเดือดซึ่งสิ่งนี้พระนางเชื่อว่าไม่เพียงแต่ช่วยเพิ่มกลิ่นหอมในซุปอันนี้เรื่องโภชนาการผมไม่ทราบนะครับท่านไปดูเอากันเอาเองนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังแต่ตามบันทึกบอกว่าพระนางเนี่ยชื่นชอบเพราะว่าส่งผลต่อรสชาติแล้วก็มีคุณค่าต่อสุขภาพตามศาสตร์จีนโบราณอันนี้ก็ต้องใช้วิจารณญาณนะครับในช่วงปลายสมัยราชวงศ์ชิงครับเมนูหม้อไฟ ผสมกลีบดอกเบญจมาศเนี่ยก็เลยกลายเป็นที่นิยมทั้งในวังและนอกวังอย่างแพร่หลาย และนี่ก็คือบันทึกอีกหน้าหนึ่งนะครับที่บ่งบอกถึงความละเมียดละไมนะฮะของราชสำนักชิง ซึ่งเป็นเลนส์ที่มองผ่านเรื่องของพระกระยาหาร ความงามและสุขภาพของซูสีไทเฮาจากหม้อไฟอุ่นๆ ซุปร้อนๆ ในฤดูหนาว สู่เมนูอมตะที่ยังคงอยู่ในวัฒนธรรมอาหารจีนจวบจนถึงวันนี้แหมหิวเลยละครับ เดี๋ยวมีโอกาสผมคงจะต้องขอตัวไปหาหม้อไฟมารับประทานเสียหน่อย วันนี้ขอขอบคุณท่านผู้ชมเป็นอย่างมากนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังมาจนถึงตอนนี้ ถ้าท่านผู้ชมชื่นชอบ อยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ด้านไหน หรือเรื่องอะไรก็สามารถพิมพ์มาบอกได้ในคอมเมนต์นะครับ วันนี้ขอบคุณทุกๆท่านนะครับ พี่น้องชาวไทย พี่น้องชาวสป.ลาว และหลายๆท่านนะครับที่อยู่ในหลากหลายประเทศนะครับ ขอให้ทุกท่านดูแลสุขภาพกันด้วย มีความสุขกันในทุกวัน แล้วพบกันในคลิปต่อไปสำหรับในวันนี้ต้องบอกว่าใจเจียน ขอบคุณ สวัสดีครับ